หนักอึ้งเลย
ตัวนี้เท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อยโล
สี่ร้อยโล โอ้
ตัวแรกเลย
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเหี้ย
เตือนรูปภาพวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็ก และเยาวชน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วไม่มีข้างไหนเลยเราจะไม่ยกเบ็ด ใจได้ยศเย็บไปไหนหน่อยดิ ใจได้ทำไม สวัสดีครับวันนี้ก็ เจอกันที่บึงเสนามาตามหาทรายร้อยโลกับพวกทีมแก๊งนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ปลาใหญ่เยอะเออมาลองกันครับ นั่งกดว่าไงที่นี่ ร้อน ร้อน <laughs> ที่นี่ร้อน สุดเลยครับ ร้อน
ยังไม่มีใครเคยมาเนี่ย
ครั้งแรก
ยัง
เยี่ยไม่ได้เรื่องแล้วอันเนี้ย
เฮ้ยพี่ตีครอบไหนไม่โดนด้วย
ตัวแรกก็หลุดเลย คืออะไรอ่ะ ตัวแรกก็หลุดเลย <laughs> ตรงนี้กูจะได้ปลามันเนี้ยตัวแรกหลุดเลยเนี้ย
หลังก็ร่มเหมือนกัน เวลาใครปลากินวิ่งกลางร่มเลย
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบโลเว้ย
ร้อนว่ะ แต่นุย
ป่าตัวนะพี่ ไอ้คนตีไอ้คนตีอยู่นี่ไอ้นี่คนตีอยู่นี่
ความจริงเราต้องซื้อหมวกสีแดงมาด้วย ปลามันชอบหมวกแดง ไอ้นุยตีนุ่มปังมานุย
ลามไอ้นี่โค
ลำ
ลำโพง ลำโพง เนี่ยโคเนี่ย
เราวงนะเนี่ย เราวง
ลอกตกนะ
บอกเขาดูดิลืมหยิบมา
ลอกพี่อยู่ใต้พีเอ็กอะ ลอกพี่อยู่ เอามอไซค์มาเลย ขอน้ำเลย
ตอนหน้าแกงเลยทั้งเตะส่วน
อ่า อ่า
ตัวเนี้ย ที่มัน ประมาณกิโลอย่างเงี้ย ฮะ อะไร ใหญ่กว่านู่นอ่ะ
ดูลุงชาติตีเหยื่อไม้นี้นะครับจะฟู่ไม่ฟู่ แกะใหม่อีกแล้วครับสามถังก็ไม่พอ นะลุงกี่ถังอันเนี้ย
เอ๊ะทำไมเหยื่อกูหมดเร็วจังวะ
เออเหยื่อได้ประมาณห้าร้อยอ่ะวันเนี้ย ตีจริงๆประมาณสองร้อยที่เหลือตีทิ้งถมถม บอกเขาตื้นอยู่แล้ว ผมยกอ๋อถมก่อนถังหนึ่ง รู้เรื่อง
ทำไมกล้องผมไม่ชัดขนาดนี้
ทำไม
มาแล้ววะ
จากทางหวานเลย
ว่ายศตัวนี้ ตึงวะ ตึงวะ
จะหมดตะปูนวะ
ตึงเอ็นตึงเปี้ยเลย
<laughs> ตึงเปีย ปลาปลาไม่ปลาตัวตุ้ย
เปล่าเยอะครับเอ็นตึงเปี้ยเลย
เอาขึ้นมาเลยปะ ปล่อยได้ป่ะ ติดตะปู ไอ้ของนั้น ว่ามันแล้ว ว่ามันแล้วแล้วมือจับมันมาแล้ว
โอ้โหชกชก ขามือไหมครับ อันนี้ขามือไหมครับ
ขามือเลยตีเหยื่อฟูขามือเลย
นี่
จริงเหรอ
เมื่อกี้ช่างยศถมไปแล้วนะครับ
โอ้ยเข้าแล้วยังยศนะยังยศดวงชาร์จสองคนภูเข้าแล้ว
หายร้อนแล้ว ถอดไม่ได้ร้อน
ไปหมดแล้วภูเข้าลูกล้มเลยตีไปกลางน้ำไปตีเดินสะดุดเลย เก็บยิบนี่เลย ไอ้ยากยะ
นี่สูตรลับพิเศษนะ
อายะหามกโซน
ถ้าต้องกินเบียร์สักขวดไหม อืม เอาปะล่ะเดี๋ยวผมสั่งให้ข้างจ่าย work วะล่ะมันคือคนละครึ่ง โหจะเก็บก็เก็บไม่ได้เดี๋ยวเก็บหอยเบรกมัน
หลายตัวนะพี่ ขอโทษทีครับ
โอ้โห
เล่นเลยพี่ ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อยโล
สี่ร้อยโล สี่ร้อยโลนี่แพ้แตกครับ
โทษทีครับนะ
อื้อหือ เน้นปึ๊ก โอ้ย
เราชอบผสมกันมั่วตัว
ยศยศยศ
ยอด
เอาเว้ยเอาเว้ย
เด็กเข้าเหรอ
โอ้
ไม่เคยโดนสั้นนะที
สั้นนะสิ <laughs> นี่ก็มา
ลื่นเหรอ ปล่อยมาปล่อยมา
โอ้โห แรงโคตรดี
ลงมาเนี่ย
ตัวแรกเลย
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเฮีย
<laughs> ตัวแรกก็มาเลย นี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หลบหลบนะพี่พี่อยู่ท้ายเลยพี่
อาเบก
ไม่รู้พี่ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ฮะ ตัวนี้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
สิบเจ็ดสิบ
มันเป็นปลาใหม่ส่งส่งด้ามทวิตผม งัด
ลงเลยครับ
ที่นั่นนะสองคนน่ะสองคนอีกคนนึงเขายกหัวได้
<laughs>
เอาอยู่ตรง
ถ้าจะเอาง่ายๆเอาขาช้อนมันขึ้นมา เอาขาลงไปแล้วช้อนมันขึ้นมา
อ่าอันนี้แต่ประมาณนี้แหละพี่อ่านี่นะครับ
นั่งไปเตรียมนั่งเลย
เอามือออกพี่มือออกเอามือจับกระโดงนี่ก็ได้ อ่า
อ่า
มือขวา เริ่มครับ
ต้องถามเลยครับ
แป๊บนึง
โอ้มันลองกองแกงไปแกงน้ำไข่ซี่เด็กร้องไห้ซี่เย็นสบายเพียง
เอาแล้ว
โอ้ทีนี้
ไม้นี้นี่กี่นาทีครับ
สองนาทีเก็บตีไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อย
<laughs>
เบรกสุดท้ายนะ
นี่เจอสายปิดสายปิดด้วยนี่ เนี่ย
ขึ้นนะถ้าใครขึ้นล็อกก็นะ มันเบรกสุดท้าย
นู่นน่ะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงรอบ
ไม่รู้อ่ะดิลงไปยังไม่ทันอะไรนี้เลย
ถึงขั้นถึงขั้นเกี่ยงแล้ว เฮลบอย อันนี้สุดสุดเฮลบอย
ยังยังใช่ไหมยังไม่มาอีกใช่ไหม หูใหญ่อยู่เนี่ย
ไปเถอะ
กดดิ
ขึ้นมาเลย
ดูปลาหน่อย
ขึ้นมาเลยยกยก
โหมันกินยังไงของมันวะเนี่ย
ลงไปก็ลงไปกับปลาเลย
ร้อนอย่างเงี้ย
ตะคริวกิน ให้ช่วยช่างยศหน่อย ครับ
หลุดไปหลุดเลย สุดแล้วยังไม่สุดหรอก เห็นชัด จ้าอ๋อไม่ใช่หรอก อุ้ยตัวเยา
นี่หลังจากที่รอมานาน
ปลาประยุทธ์เลยเนี่ย ยุคประยุทธ์ต้องตัวอย่างนี้เว้ย ยาวไว้ก่อน
ตัวยาวหัวโต
หายแล้ววะ
เออเอาคลิปหน่อยดิ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรียบ โอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยตัวเองไม่กิน ที่ผมเจ็บ ค่อยๆเปิดเบรกมั่งไม่ต้องไปบิดหรอก
โอ้กระเด็นทะลุกลับมาด้วยเมื่อกี้
ไม่หมดเนี่ย ไม่หมดหรอก ไม่หมดหรอก หมดหน่อย หมดหรอก
เล่นเล่นตรงนั้นเลยลุงเล่นอย่างเงี้ยได้ปะ
จับที่จับที่
ดึงไม่ได้เดี๋ยวบาดมือ เอ็นเอ็นบาดมือ โดนห่าง เอ้ระเบิดเลยอ่ะ
ไอตัวแสบ
ตรงเนี้ย ที่เดียวเขาเตียเนี่ย
ไงลุงทำไมปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขันมงด้วยดิขันมงด้วยดิ
ขันมงด้วยดิ